แป๊บนึงนะ
อุ้มไหนดี อุ้มไหน อุ้มไหนอุ้มไหน ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้ว
พี่ปอน
ครับน้องโจ
ก่อนที่จะกิจกรรมอุ้ม
แอดอย่าเปิดโปงอย่าเปิดโปงพวกผมแอดอย่าเปิดโปงพวกผม
แป๊บนึงนะแขนขาด
อย่าเปิดโปงพวกผม พวกผมกำลังมาเลย ที่เป็นแพนด้ามันสนุกดีว่ะ ว่าแล้วไงชิปมันชอบนักนะ
แพนด้ามีแค่สองคนเหรอ
ใช่ครับ
พี่น้องมีแค่สองคนเหรอ
ใช่ครับ แต่ผมไม่เคยสอง
จังเลย
เอ้ยนี่ไงอันนี้
แต่ครอบครัวเล็ก
อันอันนี้อันนี้พี่ชายเราปะเนี่ยสองคนคนเนี้ย
ฮัลโหลพี่โจ
ใครอ่ะเอ้ยพี่ปอน ไอเป็ดใครอ่ะ
น่าจะไอ้มิก
ไอมิกเพื่อน มิกน้อง
ว่าไงว่าไง
อุ้ย
เอ้ยมิกทำไรมิก
น่ารักจังเลย
มาหาพี่ป๊อปมาหาพี่ป๊อป
อ๋อ
เจ็บเจ็บคอ
และมิก
เจ็บคอแทนอ่ะ
และมิกมิกมิกมีคู่ยัง
ไม่เอาอีกไม่มี
มิกหาคู่ไหม
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ
อ้าวมิกทำไมเป็นมินเนี่ยนละมิก
เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนได้หลายสี อย่าเรียกกูเยอะได้ไหมไม่มีเสียง
จะขาดใจตายเหรอ
อะไรอะ
มิกมิกชอบแตงโมอ่ะมิก
แตงโม กินได้ไหมครับ
โอ้ยมิก
เออ
เฮ้ย ซัลลี่ มึงจะไปกอดใครอ่ะมิก
มาดูแขน
เนี่ยไหนๆเราบอกว่ามีสองพี่น้องไงทำไมเขาโผล่มาเต็มเลยอ่ะ
แพนด้า
จริงๆไหนบอกมีแค่สองคน
แพนด้าเป็นแค่สองตัวครับ ของ limited แต่ไม่เคยสนใจนะ
เวอร์จัด
โอ้ไม่จริงอ่ะแบบพูดแบบเนี้ย
จริงเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เอ้า
ไปดูหน้าเว็บบอร์ดผมเพ้อทุกวันเพ้อแบบอกหักเหนื่อยอยู่ทุกวันไม่มีคนให้กำลังใจเลย
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
ก็นี่แหละ มีแต่คน ซ้ำเติมนี่แหละผมก็เลยแบบ
ไม่ใช่นะเมื่อกี้เสียงใครก็ไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะพี่
จริงจริง
จิ้มตาบอด
น่ารักอ่ะ
จิ้มตาบอด
ก็นี่ไงก็ support อยู่ตรงนี้ไง
อุ๊ยควายเยอะจังอ่ะในทวิตอ่ะ
ขอบคุณครับที่รัก
ครับที่รัก
ถ้าจิ้มตาจะโกรธ
อะไรอ่ะ
กดชัวร์เลยกดชัวร์เลย
ถ้า support ถ้า support ผมผมอยากถ่าย story ด้วย
จิ้มตาจะโกรธ
แปะแปะบนหัวได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ได้ได้ค่ะได้
อย่าแตะ
support แล้วแปะบนแปะไว้บนหัว
อย่าถ่าย story เฉยเลย
ได้ไหม อยากสามารถติดต่ออะไรได้เงี้ย
ทำไมแขน
ให้กำลังใจ
เอ้า
แขนยืด
เฮ้ยน่ากลัว
แอนได้ทำแบบมันเลย
ไปเด็กๆ ขอบคุณอีกหนึ่งร้อย bit ด้วยนะผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ถ่ายถ่าย story ถ่าย story ได้ไหม
ใครไว้
แล้วเธอรู้ตัวด้วยนะ
ไอ้ลินอ้วนตุ๊บอ่ะ
เอ้า
ตุ๊บจริง
มันเป็นงั้นเหรอพี่
โอ้ย
สภาพ
เชื่อพวกเองนะเว้ย
น่ารักอ่ะ
ไม่รู้ใคร
ขอบคุณนะ
อันนี้ใคร
เดี๋ยวผมไปให้กำลังใจทุกวันนะ
ลินเอามาเนี่ยในทวิตอ่ะ
คนผมขาว
หามีมาสี่คน
เฮ้ยเวอร์จัด
ใช่หรอ
หามีมาสี่
หา
ใจแบบไหนอ่ะ
แบบได้ลูกทีได้ลูก
เอาอีกแล้ว ตัวดีมันมาอีกแล้ว
ไม่รู้ทำไมผมไปมาน้ำนามสกุลอะไรอ่ะ อยากดูนามสกุลใหม่ว่าจะไปเปลี่ยนแล้วอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เป็นเป็นเป็น
ไม่รู้ไม่รู้
บนหัวไม่
ถ่ายไปเมื่อกี้อันนั้นลงไหนลงสตอรี่
ใช่หรอ
ใช่
ไม่เอาเดี๋ยวเราเปลี่ยนอีก
แท็กด้วย
ชื่ออะไรอ่ะขอไปใช้นามสกุลได้
ได้ได้
อย่าอย่ามีใคร
ร้อนหัวแล้วพี่แบบอยู่ดีๆเขาเดินมาขอถ่ายรูปด้วย
แต่มันมีดราม่าอยู่
เป็นพวกพี่เขาอ่ะ
แล้วพอบอกชื่อกู
ช่วงนี้ดราม่าเยอะอยู่ใช่ไหม
คือแบบฮะ
ใช่
ใช่เหรอ
จริงปะเนี่ยหรือแกล้งเนี่ยอะไรเงี้ย
แต่ แต่ถ้าแต่ถ้าเราฟันฝ่าไปได้
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำอะ
ถือว่าเราเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะ
แสดงว่าเราโดนจิ้มบ่อยอ่ะ
อยากใช้ตระกูลเวนไหมครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
อยากใช้ตระกูลเวนไหมครับ
เอเลี่ยนอะไร
ได้หรอ
ใช่
อุ้ยตระกูลนี้ก็ดังนะ
ไม่รู้
ใช้ได้หรอ
limited
แต่แต่เขาเป็นครอบครัวเล็กๆนะ แต่แบบยิ่งใหญ่มากครอบครัวนี้
แต่แต่ไม่รู้จักอะ
เป็นครอบครัว
แต่ถ้าพูด
ทำทำแต่ไม่รู้จักทำไงได้
จบเลย
พี่แพนด้า
เฮียเสียใจว่ะเฮียตระกูลดาราแม่งจบแล้วเฮียเอ้ย
อ่าพี่แพนด้ามีเหรียญขายสักยี่สิบเหรียญไหมครับพี่
ไม่ไม่ได้ขายครับ
โอเคครับ
พี่แพนด้ารู้จักเอเลี่ยนตัวนี้ไหมอ่ะ
จุลธาน
ลินลองอีหูปะพี่แพนด้าไดยินบอกพี่แพนด้าได้ยินหรือเขาไม่ได้ยินวะ
ได้ยินครับ
พี่สาวผมถ่ายไม่ทันน่ะ
เขาเขาถามว่าเอเลี่ยนคนนี้คือใครอ่ะ
ขอดูใหม่ได้ไหม
ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอยากดูใหม่ได้ไหมผมดูไม่ทัน
รักจังเหรอ
ไอชิป
อันบอก
ขอได้ไหม
เฮ้ยเนี่ยใครเอาใครเอาเตาออกไปเลย
คนนี้ใครเนี่ยพี่หรือคาใจไม่หายเลยเนี่ย
ไอตัวที่ฮันอุ้มไม่เห็นอยากถ่ายกับฮันบ้างเลยวะ
หมายหมายถึงผมเหรอ
หมายถึงใครอ่ะ
ผมไม่มีเฟซ ไอ ซี
มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับโสด
น่าจะโดนกระทืบอ่ะดูทรงแล้วน่ะ
จริงเดี๋ยวไอฮันเตรียมมันโดนหยุมหัวเดินไปอ่ะ
ผมนี่ไม่เอานะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ผมโสดครับ แต่กูไม่มีเฟซ ไอ ซี
ผมก็โสด
นี่แบบเขาแบบดูดิเขาแบบถ่ายตอรี่ด้วยกันด้วยอ่ะเกินไปมาก
ไม่บอก
ผมไม่ได้เล่นเฟซ ไอ ซี ครับ
งั้นขอเฟซ โอ ซี ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย
เอาไปทำอะไรเหรอครับ
ก็แบบเอาไว้ติดตามข่าวสารไงคะแบบไว้ support อะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะครับ
support ช่องทางอื่นก็ได้ครับ
โหแรงมากไม่เป็นไรค่ะงั้นงั้นไม่เป็นไรกันทิ้งเลยแล้วกันปล่อยเลย
แล้วคนเนี้ยปังอ่ะมีเฟซไอ
ว่าไงไม่มี
หาหาหาผมไม่ยากหรอกครับ ผมหาผมเป็นคนหาตัวง่ายครับ
ไอซีทิ้งเลยว่าปล่อยเลยป้ายตัวเนี้ย
เออทำไมทำไมเขาต้องปิดบัง
จริงทำไมเขาต้องมีความลับก็ไม่เข้าใจ
ดูดิ
แค่นี้เขายังไม่เปิดใจกับเราเลยสิเราแบบอุตส่าห์ให้ให้เฟซเลยนะเว้ย จริงเราคงไปต่อกันไม่ได้แล้วล่ะเราพอกันแค่นี้เถอะ
ทำไมคุณพูดอย่างเงี้ยทำไมคุณใจร้ายจังอะ
คือคุณใจร้ายกับเราก่อนไง
ผมไม่ได้
คือคุณใจร้ายกับพวกเราก่อนอะ
ใช่
คือแบบคุณแบบมีความลับกับพวกเราอะ
เออนี่ยังไม่ทันเริ่มเลยนะ
จริงนี่ยังไม่ทันเริ่มคุยกันเลยนะนี่แค่แบบขอเฟซยังไม่ได้เลยอะ
มันแสดงไงนะ
ถามว่ามีแฟนหรือยังก็บอกว่าไม่มีแล้วพอว่าขอเฟซก็ไม่ให้แบบ
ผม หาไม่บอกแล้วหาหาตัวเราไม่ยากหรอก ไม่เผื่อเขาจะได้มากด sub เราไง ผมก็ให้หมดอะเราเป็นคน
เฮ้ย
แล้วคนเนี้ยแล้วคนเนี้ย
พี่ปอน
ว่าไงครับน้องชิปไอ้ยน้องน้องปัง
ไอ้เจ้นี่ใครอ่ะ
ไม่รู้
ฮัลโหลไอ้แพนด้าดำมึงใครอ่ะ
อุ้ยไอโง่ชิป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออแจกให้ธนพลไปหาปะธนพลอะไปทางธนพลเลย ไปทางธนพลหล่อนเลย
แล้วเอ้าแต่มีแค่สองคนเนี่ยโผล่มาอีกคนนึงแล้วเนี่ย
พี่
จริงไหนบอกมีแพนด้าสองคน
พี่ปอนพี่ปอน
ว่าไงว่าไงน้องปัง
หน้าด้านหน้าผมค้างอ่ะไม่รู้เป็นไรไม่รู้ครับ
เออแคทไปเลย ก็แคทไปเลยสิคะจะไปอีกคนนึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไปครับ
รู้เธอมีอะไร เออแจกต้อมจินวัฒน์ดีเอาไว้อ่ะ เฮียชิปแม่งหนี อาชิปมึงรู้ได้ไงอ่ะมึงไปไหนอ่ะอาชิป ให้ไปให้ไปแล้วเขียนไปแล้วแต่ไม่รู้เขาดูทันเปล่า ผมก็เขียนไปแล้ว
ถ่าย story กันไหม
เนี่ยชวน น่าจะโดนดึงละโดนดึงหัว
จริง โดนโดนอันนั้นคนนั้นโดนอยู่หัวป้าปอไอ้ปังอ่ะ
ไม่แน่ใจครับ
โอ้โหไม่แน่ใจ
ถ่ายไหมถ่าย story กันไหม
ได้ครับ
เฮ้ยแต่รออีกคนนึงเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวน้อยใจ
อีกคนเขาจะเข้ามาหรือเปล่าอ่ะ
จะเข้ามาไหมอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนกันครับ
เอ้าเราเป็นพี่น้องกัน
เอาเป็นพี่น้องกันเราก็ต้องรู้กันสิ
อาจจะมามั้งครับ
อาจจะมา
โอ้
ใช้คำว่าอาจจะ
จริงๆเราโกหกแล้ว
เออโจนาธานดีกว่า
โกหกอ่ะ
เป็นพี่น้องกันจริงๆครับ
ชิปอย่าทิ้งปอน ชิปอย่าทำกับปอนอย่างนี้ชิปชิปชิป
ตอนนี้หรือเปล่า
โอ้โห เข้า Facebook ก่อนแป๊บนึง เมื่อเรายังไกล
สวัสดีครับแพนด้า
แล้วสรุปปังจะเข้ามาหรือเปล่า
ผมชื่อบาก้าครับ
ไม่เข้าหรอ
เข้าครับเข้าเข้า
อ๋อเข้า
พี่เรารักเอามันเก่าแล้วหรอ
คือรักเรามันเก่าแล้ว
ผมชื่อบาก้า
รักเรามันเก่าแล้วต้องเข้าใจนิดนึง
โหสวัสดี
เอ้ย
พี่ป๊อป
รักไม่น้อยใจนะเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
บอกผมนะครับ มันมาแล้วครับ
ก็ ผมผมบากา
ปังปอนป๊อป
ปังปอนป๊อปไง
พี่ปอนพี่ปอนพี่
ครับน้องโจ
ขอขอเหรียญไว้แจกคนหน่อยดิพี่
ได้ครับเลขอะไรครับน้องโจ
แปดเก้าสามครับพี่แปดเก้าสาม
มันเอาไปล่อสาวมันเอาไปล่อสาวเออคนเขารู้ทั่วคนเขารู้ทั่วเนี่ย
เนี่ยเจ้า เจ้าชู้
จริงจริง
กดเงินได้ปะเนี่ย มีเงินในบัญชีเท่าไหร่อ่ะ
ก็หมื่นเดียว
ไม่ใช่ไม่มี
ก็มีหมื่น
ไม่แล้ว แล้วสรุปขอเฟซ โอ ซี ได้ปะเนี่ย
อ่าจะผมพิมพ์ให้ครับ
add add มาเลยครับ
มาด้วยครับ
แล้วคนเนี้ยแล้วคนเนี้ย คนเนี้ยเขามีเฟซ ไอ ซี หรือ
แต่แล้วใกล้มือด้วยใกล้มือใกล้ตีนด้วยเหรอ ไม่ทำอะไรดิ
ไม่สรุปจะโดนหยุมหัวหรือเปล่า
ไม่ไม่โดนครับ
ขอเป็นไอจีแทนได้ไหม
แจกแจกให้ติดตามไหม เอา แล้วแจกให้ติดตามไปทำไม
มีพี่
สักวันหนึ่งเขาก็หาเราจนเจอเองอ่ะ
คุยสามคนเลยครับ ขอเป็นไอจีแทนได้ไหม
โหสุดยอดเซล่า
ไม่ค่อยเล่นไอจีครับปกติเล่นแต่เฟซ
เฟซ โอ ซี เหรอครับ
ใช่ครับ ทั้ง โอ ซี ไอ ซี เลย
โนสนของจริง
โอ้เอาแล้วอ่ะ ป๊อต
พี่ป๊อปเฟี้ยวครับ
ไม่สรุป สรุปสรุปจะโดนหยุมหัวไหม
หนูหนูอุ้มพี่บาก้า
ไม่โดนครับ
พี่ป๊อป
ใช่เหรอ
เฟี้ยวพี่ป๊อป
ผมชื่อบาก้าครับ
พี่พี่ป๊อปเฟี้ยวครับพี่พี่ป๊อปเฟี้ยว
ขอขอเฟซ โอ ซี สามคนเลยได้ไหมครับ คนที่อุ้มแพนด้าอยู่ด้วยครับสองคนได้ปะ
เกินไปมาก
เอาเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องเฟซ โอ ซี กันพอดีผมไม่ค่อยไม่ค่อยไอซีเท่าไหร่
ไม่ หนูขอ อ๋ออ๋องั้นหนูขอของพี่ก่อนได้ปะล่ะ
เพราะ ได้ครับแต่ add มาหรือเปล่าครับ
เอาของพี่มาเลยเดี๋ยวหนู add ไป
เอาหนู add จริงนะพี่
โหดร้ายแค่วัยรุ่นทูเควะ
พิมพ์ไปเลย
โอ้ใช่จริงด้วย ของจริง คูจัด
add ไปแล้วครับพี่
โอเคครับแป๊บนึงนะ
หืม โนสนว่ะ
หักหักเงิน
เอาอ๋ออันนี้เอาไปเอาเข้ามาแล้วเหรอ
พอแล้ว
เซล่าลุมหกลุมหก
แล้วสรุปขอเฟซ โอ ซี แพนด้าได้ปะเนี่ย
พิมพ์ไปได้ครับเมื่อกี้
ไม่ไม่เอาของแพนด้า
แพนด้าตัวไหนครับ
เอาของปอนอะ
ก็เมื่อกี้ครับพิมพ์ไปได้ครับ
ขอดูใหม่ได้ไหม
นี่ครับ
เฮียเปียวอะน้อง
จริงพี่เฟียวเฟียวจัด
จริงว่ะปอน
ครับพี่ป๊อป
จบจบเลยจบเลย
จริงมันก็ไม่ค่อยโปรเท่าไหร่พี่รู้ตั้งนานแล้วแหละจริงอะ
จบเลย
หนูเห็นอะไรหนูเห็นอะไร เอ้าก็เฟซ โอ ซี ปอนไงทำไมอะ เดี๋ยวมาได้กีฬาเล่นสิอะ
ใครใครเอาเฟซ ไอ ซี เอส มาครับไม่ขอไม่รับนะครับ
นี่
มันเป็น โอ ซี ครับพี่จริงๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คนมี
เซราโนสนเซราโนสนเซราโนสนของจริงของจริง
ของหนูอ่ะหลินท็อปสตาร์พี่
ครับเห็นแล้วครับอันนี้
เซราโนสนของจริง
ปอนพี่พี่ปอน
ครับ
ทีหลังแล้วเราน่าจะไปตั้งเฟซ ปอน แล้วเราก็ฟังนะ เราน่าจะตั้งนะ เราไม่ได้ตั้งกัน ได้
เยอะแต่ยางรถยนต์เนี่ย
เสียป๊อปของจริง
พี่พี่ไปต่อยกันไหมพี่
ผมต่อยไม่เก่งครับ
ถ้าแต่ไม่ไม่ถ้าถ้าต่อยแพ้ได้อะไรอ่ะ ถ้าผมต่อยพวกผมต่อยชนะได้อะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้ใครเจ้าของหมาครับเนี่ย
มันเยอะใส่ยางรถยนต์ผมครับ
ไม่รู้เลยครับ
แต่หมาตัวเนี้ยกัดหนู
มันมีปลอกคอด้วยไงผมเลยอยากรู้ว่ามันมีเจ้าของหรือเปล่า คือถ้ามันไม่มีเจ้าของผมจะได้เอามันไปฆ่า
ดิดอีกแล้ว พวกมึงเอากันอีกแล้วเหรอ
มีเจ้าของไหมครับ
เฮียพี่เป็ดพี่เซร่ามันโหดมากเลยวะ
ต่อยปะครับสรุปชวนผมต่อยต่อยไหม
ยอมใจยอมใจเซร่าเลยวะ
เป็นนาดิ
อ้าวไหนแล้วก็
เอาอะดิ
แล้วท้าผมทำไมอ่ะ
ไอโจกระทืบหมาเลย
อะอะไร อะไรนะ แพ้แพ้อะไร
หัวดำหัวท้า
มาดิ
วันนี้เซิร์ฟไม่เปิดแน่
ถ้าพี่สาว
ไม่ครับ
ผมเป็นเป็นแฟนพี่ชายผมปะล่ะ
อ่ะได้พี่ได้
เฮ้ยเอาแล้วใคร add มา
อ่าดิ
เยอะแยะ
ที่ไหน ที่ไหน
ที่ไหนอะที่ไหนก็ได้อะ
เล่นไปเรื่อยสัตว์ชิป
ที่ไหนพี่พรที่ไหนดี
มาแต่ครับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อยให้เดี๋ยวผมต่อยให้
สองสองก็ได้พี่สองสองก็ได้พี่
อุ้ยเปิดเฮ้ยใครเปิดเพลงเดียวอ่ะเฮ้ยใครเปิดเพลงเดียวอ่ะเพลงเดียวจัดเลย
ขอบคุณ
สองสองก็ได้พี่สองสองก็ได้
เพียงแต่วะ
โอเคสองสอง
เอาคุณ
พี่พรไหวเปล่า
ได้ครับได้ครับน้อง
โอเค
พี่ต่อยได้มีก็แตกต่อยไม่ได้
ที่ไหนครับ
พี่ซี
ที่ไหนตรงนู้นไหมไกลๆนู่นไหมรอพวกผมแปลงร่างก่อนได้ปะ
พี่ใคร add หนูมาเยอะแยะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะบอกนะตอน
อ้าวพี่สาว
พูดชื่อไปไม่ออก
ทำอะไรกัน
ไหนเนี่ย
เงียบ
จากที่ไหน
พวกมึงใช่ไหม
ได้อะ
ต่อยเล่นๆไม่ได้หรอแบบไม่เดิมพันอะไรทางนั้นอ่ะไม่ได้หรอ
มันต้องมันต้องมีมันต้องมี
พวกมึงใช่ไหม
มันก็ต้องมีเดิมพันไม่งั้นมันมันไม่จริงจังอะดิ
เอ้ยใช่หรอ
มันก็ไม่จริงจังกับเราอะดิ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จริงจัง
มีแต่จริงใจอย่างเดียวอ่ะ
เออ
ก็นั่นเนี่ยต่อยจริงใจก็เหมือนว่าเสียสละให้พวกผมตั้งแต่ถ้าพวกผมชนะถ้าพวกพวกผมแพ้อยากได้อะไรอะ
อะไรนะขออีก
เออใครใครเขาเป็นคนหิ
ถ้าว พวกผมแพ้อยากได้อะไร
ถือไอหลินหัวจะปวด
อยากให้อะไรอ่ะ
เอาเหรียญไหมล่ะ
ตอนนี้มีใครรับน้องชายไหมครับ
ให้เท่าไหร่
ถ้าคนอืมค่อยคุยค่อยคุยกันสองคนได้ไหมอ่ะผมมีเยอะอะดิบอกแค่ว่ามีเยอะได้
อะไรนะ
แล้วสรุปต่อยไหม
มีใคร
ได้ได้อ่ะแล้วถ้าทางนี้แพ้จะทำยังไงอ่ะ
เอางี้ดีกว่าต่อยต่อยชนะไอ้ปังผมให้ร้อยเหรียญแต่ถ้าเกิดแพ้เสียเฟซ โอ ซี และ ไอ จี โอเคปะ
โอ้โหเฮีย โอซีพี่ซีอ่ะเกินปุยมุยอ่ะพี่
ไอ้พี่ป๊อปแม่งพี่ป๊อปแม่งสุดจีนเลย
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ ไอ จี ครับเอาไหม
โอ้พี่พรุ่งนี้ใคร love อ่ะ
เอาสามร้อยเหรียญก็ได้ไหม
พี่ป๊อปแม่ง
สามร้อยเหรียญถ้าต่อยชนะเอาปะ
สามร้อยมันเยอะไป
เป็นเป็นวัยรุ่นแย่ไฟ
พี่แล้วถ้าหนูแพ้อะพี่
แพ้ก็เสียเฟซ โอ ซี กับ ไอ จี ไงครับสองอย่าง
โอ้โหเฮีย
พี่มาหลัวได้ยินป่ะพี่
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรอะ
พี่
เพลงเลื้อนนะเพลงอะ
หน้าหนึ่ง
เพลงเลื้อนมากเลยอะ
มารวยของแท้อะ
สรุปไม่กล้าใช่เปล่าไม่กล้าก็ไม่เป็นไรแล้วผมก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละผมก็ให้อุ้มอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นไรครับ
<laughs> มารวยคือของแท้อะ
ถ้าแพ้ไม่ให้ได้ปะ
แพ้นี่บิดได้ป่ะพี่
เออแพ้แล้วบิดอ่ะได้ไหมอ่ะ
แพ้แล้วบิดตอมอออกหนีเลยอ่ะได้ปะ
ใช่แบบว่าต่อยแพ้นี่คือดิสนีย์เลยอ่ะ
ขอดิ
คิดว่าหนีรอดไหมล่ะครับ
โอ้โห ไม่ต้องเล่นพี่ซีเชื่อหนู
เขาขู่
งั้นขอบายครับ
นิดนิดนึงละกันนิดนึงละกันร้อยเหรียญไปได้ปะแจกแจกไอจีก็ได้ครับไอจี
โอ้โห
ได้ได้
ได้ได้เอาเอาจริง
เหรียญถ้าถ้าแพ้ถ้าแพ้เสียไอจี
โอ้โห
ใช่ครับ
วินเดียวพอจบ
ติ๊บหนูปอนับปอขอนั่งเงียบๆนับปอขอนั่งเงียบ
การต่อยมันไม่มี
สามวินแล้วกัน
สอบวินได้ไหมพี่ ต่อต่อต่อ
ๆนับปอขอนับปอขอเป็นคนดูเงียบๆ
ปังว่าไงปัง
ได้หมดได้หมดครับพี่ได้หมด
ร้อยเหรียญแล้วกันครับ
ได้ครับผมเป็นแค่เครื่องมือครับ แต่พี่ก็สนทนาคุยกับการแลกเปลี่ยนกันเองครับ
ขอบคุณ subscribe จากรีวิวไทม์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
เกินไปหรือเปล่า
แล้วหนูเลือกอะไรได้ไหมอ่ะ
จริงครับที่รักเรื่องอะไรได้ไหม
เลือกที่ไม่เล่นก็ได้ครับ
ต่อรองกับพี่ป๊อปเองเลยครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
พี่โจพี่หน้าหนึ่ง
ใครว่าพี่โจผมหน้าหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว ครับ ผมไม่ได้เป็นคนไอ้นั่นอยู่แล้วน้องปอนนั่งเงียบๆอยู่
เสื้อผมหายพี่
หน้าแก่ครับ
ผมครับพี่
หายแล้วครับไอ้ยัง
ถ่ายตอนนี้กันดีกว่า
ไปไหน
รี
ใครอ่ะอุ้มใครอ่ะ
แก่ อุ้มปอนอุ้มปอน
อ๋อแพนด้าอ้วนตุตะเลย
สรุปไม่ต่อยเนาะไม่เป็นไร
ไม่เอาอะ
ก็ได้เหรียญก็ได้
ต่อยตึงเกินอ่ะสู้ไม่ไหว
เกินปุยมันมันก่อนเห็นตอนนั้นเห็นต่อยที่ลานกินโคตรตึงอ่ะใครจะไปกล้า
จริงจริงจริงใครจะไปกล้า
ล้มก็ไม่ได้
เกินไปจริงอันเนี้ย
ผม ผมไม่ได้ต่อยครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อยก็เสียชีวิตฟรีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หายแก่ยังนะหายแก่ยัง
จำผิดคนหรือ
หายแล้วหายแล้ว
ไม่ใช่ครับจำถูกคุณแล้วค่ะพี่หายแล้วยัง โอเค โอเค ขอ ขอน่ารักน่ารักขอหน้าไม่อ้วนนะ
ข้างดีกว่า
ขอหน้าไม่อ้วนนะ
อันไหนก็อ้วนอ่ะ
อุ้ยเกินปุยมุยเอาพูดงี้ใคร love อ่ะ
ไม่มีใคร love ครับ
แล้วแต่เธอว่ะ
แกงอะไรไอ้เหรอวัว แกงอะไรวะ ไม่รู้แกงอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่ดีที่กูไม่มาด้วยแต่แรกเดี๋ยวมันจะกว่านี้อ่ะ
ไม่เป็นไรเราทนได้
อยู่แล้วครับบอกไปแล้วครับบอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้ว ซับ Discord กูไม่ใช่ OnlyFans นะคุณดู
ทรงนะครู
เหมือน OnlyFans ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะ
เป็นอะไรกับคนนู้นอ่ะ
แป๊บนึงนะ ตรงไหนอ่ะตรงนี้ใช่ปะ โอเค
พี่ชายแบบนั้นไม่ได้ไงวะ
ใครเขาเป็นอะไรวะ
จ้ะ
แพนด้าอ้วนตูตา
ว้าวุ่นเลย
อุดมสมบูรณ์ดีกว่าครับ
สองคนอ่ะ
เริ่มสมบูรณ์ไปหรือเอ้ย
เราด่าอะไรคุณคะ เราไม่มีครับเราจิตใจบริสุทธิ์มาก ขอโทษกูขอโทษ เฮียขอโทษมึงทุกอย่างเลยเว้ยกูยอมมึงแล้วเว้ยเฮียกูไม่เคยบอกเลยว่ากูยอมคือกูยอมมึงเลยเว้ย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย